<coughs> โอ้ย โอเคครับ ก็กลับสวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับ SHELL FEE นะครับ วันนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับ คือไม่ได้เล่นเกมนี้นานมากแล้วนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาทำ quest quest กิล ซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่นะครับ เพิ่งอัปเดตมาวันที่ สามสิบเอ็ด เดือนกันยายนที่ผ่านมานี่เองครับ ซึ่งผมก็เพิ่งไปเจอนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเล่นตอนวันที่ หนึ่ง ตุลานะฮะ ก็คือวันนี้วันที่ สิบ แล้วผมกลับมาเล่นได้ สิบ วันแล้ว โอเค ก็คือผมไปอ่านอะไรวะ คือผมเข้ามาในกิลใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมทำแม่งทำแม่งเว้ยทำแม่งตรงเนี้ยที่มันขึ้นว่าคะแนนสมาชิก แล้วก็ขึ้นตรงเนี้ยคือหน้าแรกของกิล ซึ่งผมสงสัยมากว่ามันคือหาอะไร ผมก็เลยออกไปค้นคว้านะฮะ ซึ่งสรุปก็คือมันเป็น quest กิลครับ ก็คือตรงนี้ฮะ ตรงเนี้ยมันจะเพิ่มมาใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยไอ้ข้างล่างอะฮะ มันจะมีอ่า quest ธรรมดา มันจะมี quest หลัก quest อะไรพวกนี้ ส่วนทางนี้นะฮะ คิวกิลนะฮะ หรือหรือเรียกว่ากิลอันเนี้ย อ่า มันจะมีเพิ่มขึ้นมานะฮะ ซึ่งอันเนี้ยผมไปรับ quest มาแล้ว มันก็เลยเพิ่มขึ้น แต่ถ้าคนที่ยังไม่ทำ quest หรือยังไม่ได้ยังไม่ไปรับ quest กิล มันจะไม่ขึ้นพวกนี้ให้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง อันดับแรกนะครับ กดเข้าเมนูนะครับ แล้วก็เข้า community นะครับ แล้วก็เข้าไปที่กิลนะครับ ซึ่งมันจะขึ้นมาหน้าของกิลใช่ไหมครับ เราก็กดไปอันที่สามนะ คือหน้าแรกของกิลตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ <coughs> ซึ่งมันจะขึ้น item แบบนี้นะฮะ item ตรงกลางนะฮะ คือการเลือกร้านเหล้านะฮะ เลือกร้านเหล้าว่าเราจะไปอยู่ร้านเหล้าที่ไหน ซึ่งผมเลือกไอ้ของไอ้ดับไอ้เมืองเมืองกบอะไอ้ดักดักเบิร์ด <laughs> ออกเสียงไม่ถูก แล้วมันก็จะเลือกเซิร์ฟนะฮะ เลือกเซิร์ฟเวอร์ว่าเราจะไปอยู่เซิร์ฟเวอร์ไหน ซึ่งผมก็เลือกเซิร์ฟสามเหมือนกันเหมือนเดิมนะ โอเค กดตกลงเสร็จมันก็จะขึ้นแบบนี้นะ คืออันนี้เราตั้งค่าก่อน ต่อไปวิธีจะไปนะฮะ คือกดตรงเนี้ย ตรงนี้นะฮะ กดไป <coughs> โอเค อ่า มันก็จะตัดมาหน้านี้นะฮะ ซึ่งเราก็หมุนได้นะ อันนี้จะเป็นหน้ากิลเรานะฮะ ก็คือถ้าคนในกิลกดเข้ามาตรงนี้ฮะ มันก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ครับ ซึ่งความพิเศษของมันก็คือมันสามารถรับ quest ได้นะฮะ อัน อันแรกนะแรกสุดก็คือรับ quest นะฮะ ซึ่งผมรับ quest ไปแล้วนะครับ ซึ่งมันจะรับได้ตอน อ่า เที่ยงคืนนะฮะ หรือว่าสี่ทุ่มของประเทศไทยนะครับ ซึ่งรับได้วันละหนึ่ง quest เออไม่สาม สาม quest ต่อวันนะครับ ประมาณ หกสิบ point ต่อวัน อันที่สองนะครับเป็น อ่ คะแนนกิลไว้แรกนะฮะ ก็จะมีหินถอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หินถอด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หินถอด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ สิบ point ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้ ร้อย นะครับ อันนี้จะเป็นหินถอดหินสีนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ สิบ point โอริฮารุกอนไฮมิลิส อ่า แล้วก็ตีบวกเจ็ด อ่านชื่อไม่ออก อันนี้ยา H เอช พี เต็ม ยา เอ็ม พี เต็ม ส่วนอันนี้เป็น อ่า นี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ แต่อันนี้เป็นส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนลดอันนี้ผมไม่เคยใช้เหมือนกันว่าส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยมันจะเป็นลดคูปองหรือว่าเป็นลด ลดพวก อ่า ใช้คอนพวกกาชาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะใช้กับคูปอง ส่วนนี้จะเป็นพวกกล่องครับ ซึ่งผม ลองไปแปลมันบอกว่าเป็นกล่องที่ยังไม่ได้เปิด <coughs> มันอาจจะมีอะไรอยู่ข้างในฮะ เดี๋ยวผมจะลอง ลองไปทำ quest แล้วก็มา อ่า ซื้อแลก มาเปิดให้ดูนะครับ ซึ่งพอเรากดทำ quest เสร็จนะครับ <coughs> ส่วนอันที่สามนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่านะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยจะเข้าใจสักเท่าไหร่นะครับ ว่ามันต้องทำยังไง ซึ่งผมขอข้ามไปนะครับ ผมตอนนี้ผมยังไม่เข้าใจตรงนี้ อันที่สี่ก็จะเป็นร้านค้าปกติครับ ซึ่งของก็น้อยนะ เหมือนเอาแบบของมาระบายกิลอ่ะ เออ เออ ไม่ใช่มาระบายของ เวลาของเต็มอะไรแบบเนี้ย แต่ถ้าเราอยู่ใน map monster เนี่ย ผมคิดว่ามันน่าจะ ไม่ ไม่สามารถใช้ได้นะ ผมคิดว่า <coughs> โอเค อ่า อันที่ห้าปะ เอ่อ ก่อนสุดท้ายก็จะเป็นคลังที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ <coughs> โอ้ย โอเคฮะ เอ่อ เดี๋ยวผมจะไปทำ quest ให้ดูเลยนะครับ ซึ่งกดเข้ามานะฮะ quest แรกของเราครับคือ ไอเทมฟื้นฟูหรือว่าการใช้ไอเทมนะครับ ต่อไปก็ monster ธาตุดินนะครับ แล้วก็ อ่า หอ หอคอย หอคอยอะไรนี่แหละ ซึ่ง ผมลองไป test มาแล้วนะฮะ กับอีกตัวของผม โอเค เดี๋ยวผมพาไปเลย มันบอกว่าให้ใช้ไอเทมห้าอัน โอเค ตอนนี้ผมอยู่โลโคโค่นะครับ ไอเทมห้านะฮะ เดี๋ยวผมจะ กดใช้ไอเทมนะ อืม มันมีไอเทมอะไรให้กูใช้ไหมเนี่ย โอ้ย lag จังวะ <coughs> เดี๋ยวผมจะซื้อไอเทมกากๆมาใช้แล้วกันนะ โอเค อ่ะ อันนี้แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ปึ๊บ อ่า อ่า คุณผู้ชมครับ เห็นสังเกตได้ไหมว่าตรงนี้มันจะมีขึ้นว่าหนึ่งทับห้า ซึ่งก็คือเป็น quest กิลของเรา ถ้าเป็น quest ปกติอ่ะมันจะเป็นมันจะขึ้นสีเหลืองใช่ไหม แต่ถ้าเป็น quest กิลอ่ะมันจะขึ้นเป็นสีน้ำเงิน โอเค สามละ สี่ ห้า โอเค เดี๋ยวเราก็ไปเช็ค quest กันเลย โอเคครับ ห้าเต็มห้าแล้ว ต่อไป monster ธาตุดินนะครับ ธาตุดิน อ่า ถ้าโลโคโค่ก็จะเป็นตัวต้นไม้ครับ โอเค เดี๋ยวเราไปตีต้นไม้กันเลย อ่า ห้าสิบตัวนะครับ <coughs> โอ้ย เอ้า มีคนมาทำ quest ด้วย <laughs> โอ้ย ไม่อยากแย่งเขาตีเลยฮะ ใช่ไหมวะ เออ คิดว่าคงมีคนทำ quest แหละ ไม่ ไม่ค่อยจะอยากแย่งเขาตีสักเท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไรฮะ ตัวพระเนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับช่วงนี้ ผมจะไปเน้นตัวเซอร์แวนนะครับ แล้วก็ตัวสไนนะครับของผม สไนผมตอนนี้สองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่สิบ เวล เวล สองร้อยสี่สิบ ส่วนเซอร์แวนก็สามร้อย <coughs> สามร้อยสิบสามนี่แหละ ก็ผมพยายามเวลในเวลาที่ว่างนะครับ วันนี้ผมก็เพิ่งไปสอบ สอบเสร็จมาเมื่อกี้ ผมก็เลยมีเวลาที่จะเล่นนิดนึง อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถูกไหมวะ เฮ้ย หรือว่ากูอ่านผิดวะ อ่า เอ้ย มันธาตุลมนี่หว่า เชี่ยเอ้ย กูไปอ่านดินเฉยเลย ธาตุลมมันตัวไหนวะ ธาตุลม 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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตีแม่งมอนทั่วแมปเลย ไม่ใช่ตัวนี้ อืม โอเค โอเค เดิน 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 เดินหาเลย เดินหาเลย <laughs> อ่าสับสนตลอดเลย สับสนธาตุลมกับธาตุดิน <laughs> โอเค ซึ่ง อ่า มันจะสุ่มให้นะครับว่าให้นะครับ อย่างอีกตัวผมนะ มันให้ผมไปตีธาตุดินนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ มันให้ผมตีธาตุลมนะครับ แต่ผมก็จะไปหา monster ต่อไปนะฮะ ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวไหนมันธาตุลมบ้างวะ เฮ้ย จีโร่หรือเปล่า เออ น่าจะใช่ เพราะมันบินได้ มันต้องเป็นธาตุลมแน่นอน อันนี้เราเดานะฮะ เราต้องใช้หลักการเดา อ่า สำหรับ อ่า คลิปนี้นะครับ ผมจะไม่ทำการตัดต่อนะครับ ซึ่งอาจจะยาวนานนิดนึงนะฮะ บางทีผมก็อาจจะแบ่งคลิปก็ได้ แต่ผมขี้เกียจแบ่ง อ่า ได้แล้วจีโร่นะครับ หนึ่งทับห้าสิบนะครับ <coughs> ธาตุลม โอเค แล้วก็ ตีไปเรื่อยๆนะฮะ มันมีคาถาอะไรที่มันเร็วๆปะ โอ้ มันทำไมตัวนี้มันอนาถจัง <laughs> คือตัวนี้นี่ของน้อยมากเลย คือแบบเหมือนผมปล่อยมันทิ้งไว้อะ อืม คือแบบ <coughs> ประมาณว่าผมไม่ค่อยจะใส่ใจตัวนี้สักเท่าไหร่ ว่าไปเน้นเลน อ่า ไปเน้นตัว เซอร์แวนมากเกินไปฮะ เซอร์แวนนี่ผมจนจะรวยละ เมื่อก่อนนี้ติดพาลาดีนมาก พอพาลาดีน ถึงสามร้อยสี่สิบผมก็ไม่ได้เล่นมันอีกเลย ผมก็ไปเล่นตัวอื่นที่เวลน้อย อ่า สำหรับใครที่ว่าผมเวลไม่ขยับอะไรเลยก็ เอ่อ พูด พูดตามตรงนะคือขี้เกียจ <laughs> คือผมขี้เกียจมากเลยอะ ขี้เกียจในการเวล ขี้เกียจในการทำ quest แล้วก็ขี้เกียจเล่น แล้วก็มันมีการเรียนด้วยแหละ เออ ช่วงนี้ผมก็มีเวลากลับมาเล่นอยู่ ก็อาจจะไม่ได้เล่นเต็มเวลาเต็มวันสักเท่าไหร่ เพราะว่าผม ต้องเรียน ต้องแบบ เพราะผมก็อยู่ปีสองแล้วเนาะ อืม เราก็คงไม่มีเวลาจะมาเล่นเต็มเวลา เราก็เลยมาเล่นในเวลาว่างๆเอา อืม อย่างช่วงนี้เป็นช่วงอีเวนต์ผมก็เวลตัวเซอร์แวนวันละเวลขึ้นวันละหนึ่งเวล วันละสองเวล ค่อยๆขยับไปครับ ผมไม่ ผมไม่ค่อยรีบเท่าไหร่ เอา เธอจะมาแย่งม่อนฉันไม่ได้นะ ส่วน อ่า คลิปนะฮะ คลิปใน การลง YouTube ของผมนะครับ ซึ่งก็ห่างหายไปนานมาก แต่ละคลิปเนี่ยห่างเป็นเดือน เป็นอาทิตย์ โอ้โห แบบลงไม่ตรงเวลามาก อยากลงตอนไหนก็ลง <laughs> คือต้องบอกตามตรงว่าผม บางทีผมไม่มีเวลาที่จะทำพวก คลิปอะไรพวกนี้เลยครับ แล้วผมก็บางทีผมก็ไม่รู้นะว่าผมจะทำอะไร ส่วนมากก็จะมีแต่ตีบอสโชว์ <laughs> ไม่รู้ว่าจะตีโชว์ทำไม เออ damage ก็ไม่มี ของมันก็ไม่ได้โหดอะไรขนาดนั้น ผมก็เลยแบบว่า ว่างๆก็เลยไปแบบเหมือนที่ผมลงไปคลิปล่าสุดสองคลิป ก็คือแบบว่าลองทำ quest เล่นๆ ก็ลองถ่ายดู ว่าเซตนี้มันจะรอดไหมอะไรประมาณเนี้ย <coughs> เอ มีอะไรอยากให้ผมทำอะไรก็ บอกผมได้นะ แบบว่าอยากให้รีวิวเซตนั้นเซตนี้อะไรประมาณนี้ อืม แต่ว่าขอเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ไหม <laughs> เวลาพวกของอะไรพวกเนี้ย อืม แต่ว่าผมว่าผม ผมเห็น ผมว่าผมจะทำเซอร์แวน auto อ่า auto เวท เวทธาตุอะเวททุกธาตุเลยอะ ซึ่งผมคิดว่างบมันน่าจะเยอะมาก เพราะขนาดแค่ อ่าเซอร์แวน auto ธาตุมืดของผมอะก็ปาไปหลายร้อยละหลายร้อยบาท <laughs> ผมก็เลยคิดว่าถ้าจะผมจะเอาธาตุไฟดินน้ำลมไฟพวกเนี้ย น่าจะเยอะนะ น่าจะเสียเงินเยอะมาก แต่ก็อยากจะลองนะ ส่วนตัวเซอร์แวนเนี่ยผม จากที่ผมดู ผมชอบเซตสะท้อนมากเลยอะ เซต auto ที่ผมทำมาตั้งแต่แรกๆอะคือมันดีนะ มันดีในช่วงแรก แต่ว่าพอช่วงหลังๆอะมอน monster มันบอสเวลาเรา quest อะมันจะตีแรงขึ้น ทีเนี้ยเราแบบ มัน buff มันเยอะอะ debuff มันเยอะเกินไป โอเค แล้วทีเนี้ยทำให้ผมไม่สามารถตีเร็วได้ ผมก็เลยคิดว่ามันจะเป็นเน้นสายสะท้อนเอา มันจะได้ง่ายกว่า โอเค ครบละ ต่อไปไปที่หอคอยนะครับ อืม เดี๋ยวผม warp กลับเมืองแล้วกัน โอเคครับสำหรับ อ่า พอดีเลยสำหรับใครที่ไม่เคยเข้าหอคอยนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปแล้วกันนะ โอเค สำหรับใครที่ดูมาสิบนาทีแล้วนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ดู ผม ไม่รู้ว่าพูดอะไรพากย์อะไรไม่รู้คนเดียว โอเค ก็ขอขอบคุณสำหรับคนที่ติดตามผมมาตั้งแต่เริ่มเล่นเลยนะครับ โอ้โหแบบ ติดตามมายาวนานมาก กี่ปีแล้วก็ไม่รู้ โอเค กดมาตรงนี้นะฮะ ตรงที่ warp ฟรีนะฮะเขาเรียกว่า warp ฟรี โอเค เราก็ไปกดอันที่สองนะฮะ โอเค กดอันแรกนะครับ <coughs> มันก็จะพาเราตัดไปนะฮะ โอเค แล้วก็ดู นะฮะ อืม โอ้ ไอเนื้อที่ผมจะเต็มแล้ว ผมจะ ถึงยี่สิบนาทีไหมเนี่ย น่าจะถึงมั้ง โอเค คลิปนี้ ยี่สิบ นาทีนะฮะ คือดูยาวๆ <laughs> น่า น่าจะแบบว่า อืม เบื่อ คือแบบ อะไร ทำอะไรกันแน่เนี่ย อืม ไม่ วันนี้ผมก็มาสอนทำ เควส กิล ตั้งค่ากิล อ่า ไปแล้ว แล้วก็สอนทำ เควส กิล ด้วย โอเค แต่ผมไม่อยากตัดภาพสักเท่าไหร่นะ ไม่อยากตัดต่อ มันแบบ มัน ผมขี้เกียจตัดเกินไปอ่ะ คือพูดง่ายๆก็ขี้เกียจ ใช่ ผมขี้เกียจมาก โอเค อ่า โอเค ได้แล้วฮะ ต่อไปนะฮะ จะเป็นการ เดี๋ยวผมจะสาธิตตรงนี้แล้วกัน โอเค อันแรกนะฮะ คือกดเข้าไปนะฮะ มันจะมีให้เราเลือกนะครับ ว่าเราอ่ะจะไปตรงไหน เราจะไปธาตุไหนกันเนี่ย ไฟ น้ำ ดิน ดิน ลม อะไรนี่แหละ มืด อืม มันเป็นเปลวไฟน้ำแข็ง ลม ลมอะไรวะ ลมสายฟ้าปะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ไอ้ไฟผมเลือกไปแล้ว ตัวที่แล้วของผม เดี๋ยวผมจะไปเลือกน้ำนะ น้ำแข็ง อันที่สอง โอเค มันก็จะเลือก เนี่ย มันก็จะมีทางเส้นทางให้เราไปนะฮะ ตรงนี้เห็นไหม อ่ะ ใช่ ถ้าเป็นธาตุไฟมันจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะ <coughs> ซึ่งเราจากที่ผมดูนะ ตัว ตัวละครตัวหนึ่งของเราอะรับ quest กิลได้หนึ่งตัว แล้วก็จะสามารถไปทำ อ่า สังเวียนไอเนี้ยที่เข้ามาตรงเนี้ยได้หนึ่งครั้งต่อวัน อันเนี้ยผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมลองเอาอีกตัวมา แล้วทีเนี้ยมันเลือกไป ไปไม่ได้ <coughs> โอเค อันที่สองก็จะเป็น อ่า คำถามว่ามันคืออะไร อันนี้ผมอ่านไม่ออก ผมเลยไม่รู้ อันที่สองจะเป็นการ <coughs> จะเป็นของแรกนะครับ ซึ่งของแรกก็ดีนะ คือแบบผมไปอ่านคร่าวๆในเว็บอะ คือดีมาก เนี่ยอย่างพวกหินสี พวกอะไรเนี่ย พวกธนู พวกดาบ พวกอะไรเนี่ย คือแบบออฟมันดีนะ คือออฟมันก็ดีอยู่ โอเค เราไปกันเลย ไปตรงทางนะฮะ <coughs> คุยมาตั้งนาน <laughs> โอเค <coughs> อืม น้ำ คุณเข้าสู่น้ำแข็งไม่รู้แหละ อืม อ่านไม่ออก โอเค มันจะขึ้นแบบเหมือนสังเวียน แล้วก็จะมีภารกิจให้เรานะฮะ ว่าให้เราทำตัวนี้นะฮะ โจมตี แล้วมันก็จะจับเวลานะฮะ เห็นไหม จับเวลา ซึ่ง <coughs> ยิ่ง ยิ่งเราแรงเยอะขึ้น ไอ้คะแนนเราก็ยิ่งเยอะนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าคะแนนมันคำนวณตามอะไร ซึ่งจากที่ผมดูมันน่าจะมีประมาณชั้นนะครับ ซึ่งเราก็ยาวๆนะฮะ โอเค ชั้นที่สองนะฮะ เป็น ตัว ตัวมีวี่นะฮะ โอเค ไปเรื่อยๆครับ <coughs> มันถึงเห็น monster มันเวลเยอะก็จริงแต่ว่าเลือดมันน้อยนะฮะ เออ มันน้อยสำหรับเราหรือว่ามันมันเยอะสำหรับคนเวลน้อยวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้ไอเยลลี่เยลลี่นะฮะ โอเค เราไปเรื่อยๆฮะ ชั้นสามแล้วนะ